สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ <laughs> โอเคหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็คือหายไปนานมากแบบโคตรๆแบบตอนนี้ผมก็ติดโครงงานโปรเจกต์อยู่นะ ก็คือติดแบบทำจนไม่ลืมหน้าลืมตาเลยบางวันก็ไม่ได้ on เกมสัก ไม่ใช่ว่าไม่ on นะ on แหละ on ตลอด แต่ว่าก็แบบไม่ได้ฟาร์มนะแบบเข้ามาคุยอะไรไม่ทำนะสัก4วันเต็มนะเกี่ยวกับเกมนี้แล้วกันนะ ไม่รู้หาคลิปแล้วนะแต่ว่าคอนเทนต์ก็น่าจะเยอะอยู่แหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็ แบ่งให้คนอื่นเขาทำกันบ้างนะครับนะ ผมก็จะเล่นหลากหลายเกมนิดหน่อยนะ ส่วนเกมนี้ก็จะเล่นนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นเกมหลักของช่องนี้ แต่ก็จะมีเกมอื่นมาแปะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับวันนี้ครับ คือมันเป็นเรื่อง ที่ผมมาเจอมาใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าจะมีด่านอันหนึ่งนะที่ผมแบบไม่ผ่าน ไม่คือไม่ผ่าน เล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักที <laughs> อ่ะจริงนะเล่นยังไงก็ไม่ผ่านวันนี้คือเล่นมาสัก5รอบแล้วนะกว่าจะผ่านได้ ไม่ใช่กว่าจะผ่านดิคือกว่าจะผ่านได้ต้องมาเล่นตอนกลางคืนอ่ะตอนเช้าไม่เล่นไม่ได้เลยนะ คือมันคือไอ้เจ้าด่านอันนี้เองนะ ไอ้เจ้าบอสไฟนี่แหละบทที่5บอสไฟ คือผมจะลงแค่ให้มันผ่านนะ เพื่อไปยังด่านต่อไป ตอนนี้ผมขึ้นไปยังบท6แล้วนะ วังสวรรค์ตัวนี้ผมจะไม่ขึ้นแล้วกัน เพราะว่าผมเป็นธาตุไฟนะ ผมจะไม่ลงธาตุน้ำแล้วกัน เพราะว่าบท6เนี้ยมันเหมือนว่าธาตุน้ำมันจะแข็งแกร่งนะ ขนาดแค่ตีธาตุไม้ด้วยกันเองครับ รู้สึกว่ามันยากเลย มันยาก โอเค มาพูดถึงเดี๋ยวมาพูดถึงไอ้เจ้าด่านนี้กัน ด่านที่118นะ คือเจ้าด่านบอสไฟเนี่ย นี่คือเหตุผลที่ผมไม่ผ่านนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ คือตอนแรกนะ โอ้ตอนเช้านะผมก็จะนอนเฉยๆแล้วกันนะ โอเค ก็คือมันเหนื่อยนะเหนื่อยในการทำงานมาหลายวัน ก็เลยจะนอนเฉยๆ ดูอะไรไปมานะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าเบื่อว่ะ คือทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ มันไม่มีอะไรจะทำเลยเหรอ คือทำได้แค่นอนใช่ปะโอเค แล้วจากนั้นใช่ไหมครับ ผมก็เลยว่าอ๋อ นะวันนี้ก็ ไม่ได้เล่นไอ้เจ้าเกม My Hero นี่นานแล้ว ก็เลยอ่ะ เดินเข้ามาที่เรือเหาะอ่ะกดเข้าไปปุ๊บอ๋อถึงด่านแล้ว โอเคตอนนี้ก็ถึงด่านราตรีบท3แล้วนะ ด่านที่116ก็เลยมาปั่น โอเค ตั้งแต่ด่าน117นะครับ อ่ะก็ผ่านไปด้วยดีนะ ไม่มีอะไร <laughs> โอเคพอมาถึงที่ด่าน118ปั๊บใช่ไหมโอเคกดไป เพิ่งผ่านไปได้ตัวแรกครับ นะ ก็รู้จักคำคมที่ว่าไหมคำคมที่ว่านะ ก็คือนอนอยู่เฉยๆนะครับ คือมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดหยิบเกมขึ้นมาเล่นปั๊บนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาก็จะเรียกเราไปใช้ทันที <laughs> หยิบปั๊บนะ ยังเล่นยังเดินผ่านไปไม่ถึงไหนนะ คือหยิบมาเล่นได้แค่แป๊บเดียวนะ โดนใช้ไปเลยอ๋อมาช่วยนี่หน่อยเร็วมาช่วยนี่หน่อยเร็วมาช่วยนี่หน่อยโอเค ช่วยเสร็จปั๊บกลับมา เปิดต่อด่านครับกำลังถึงหน้าบอสนะ รอบ2กำลังถึงหน้าบอสแล้วนะสักพักเกิดอะไรขึ้น อ้าวมาช่วยนี่หน่อยมาช่วยนี่หน่อย <laughs> ไม่จบไม่สิ้นสักทีบอสไม่ผ่านสักที จะประมาณ4รอบอ่ะรอบที่5ก็คือแบบนะคือเคลียร์ทุกสิ่งอย่างนะต้องแบบเคลียร์จริงๆ แล้วก็ เลยได้ขึ้น <laughs> เฮ้ย ก็เลยได้ขึ้นมาเล่นนะครับตอนกลางคืนตอนนี้ก็ปั่นครับด่านไฟแล้วก็สู้กับบอสแอนโดมารีครับแล้วก็มาถึงบทที่6ครับก็เคลียร์ไป4ด่านเต็มเลยนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับไม่ต้องใช้เหรียญชุบนะครับก็เล่นได้แล้วก็จะมาฟาร์ม rune ด่านนี้กันนะยาวๆไปครับเพื่อปั้น เป็นพลังงาน rune น้ำนะครับนะตอนนี้ผมก็เก็บเอาไอ้เจ้า rune น้ำนะครับไว้ที่เลเวล6นะครับค่อนข้างเยอะมากเป็น rune พลังงานนะ เยอะมากครับซึ่งมีเวล6ประมาณสัก เซตหนึ่งได้นะก็คือเหมือนไม่ต้องเตรียม ไม่ต้อง เวล7ยังไม่ถึงเวล7ยังไม่ถึง <laughs> เวล7ยังไม่ต้องทำนะครับก็คือทำเวล6ไว้แล้วเรียบร้อยก็คือไม่ต้องทำนะ คือจะพูดอะไรวะเนี่ย ก็เหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรนะก็คือผมเวลาผมเล่นนะครับนี่คือผมจะแจก trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เก็บ rune ครับก็คือเก็บ rune ไว้2สายถ้าเริ่มเกมใหม่ๆครับคือเก็บสายเดียวก่อนโอเคสายเดียวนี่คือจำเป็นอยู่นะแต่ถ้าพอเริ่ม ใหม่แล้วใช่ไหมก็คือเราต้องเก็บไว้2สายอีกสายนึงก็คือเอามาปูเอามารี นะเอามาแยกนะครับแยกด่วนเพื่อ เอามาทำเป็นสาย ที่เราใช้อยู่นะครับปัจจุบันเช่นผมเล่นสายไฟอยู่ผมก็เอารูนไม้นะครับมาแยกเป็นเศษรูนนะครับเพื่อมาสร้างเป็นรูนไม้นะทุกคน นะครับแล้วก็รูนน้ำก็อย่าเพิ่งแยกเอาแค่รูนที่ไม่ได้ใช้นะเช่นรูนไฟผมก็จะมีรูนที่ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ก็พวกแบบรูนHP นะแต่ผมเดี๋ยวพามาดูผมไม่ได้ใช้รูนอะไรบ้างนะก็เริ่มจากเปิดธาตุทั้งหมดก่อนแล้วกันโอเค แยกทั้งหมดนะครับเลือกไปที่ HP นะ HP นี่คือไม่ได้ใช้แน่นอนครับแยกไปหมดเลยนะเนี่ยเราก็ได้ส่วนนี้มาเพื่ออัปเกรดเวลรูนด้วยนะตอนนี้ผมก็เลเวล7ทุกอันแล้วก็มีเวล8มาหนึ่งนะมาแปะอยู่ HP เสร็จแล้วก็ ค่าคีเก็บไว้นะครับเพราะว่าในอนาคตครับเหมือนนักรบไฟจะยังไม่มีค่าคีใช้นะแล้วก็ damage โล่นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ เคลียร์เลยอ้าวลืมกดแยกด่วน กดเคลียร์ไปก่อนโอเคเสร็จแล้วก็เป็น ค่าโล่ป้องกันนะโอเค เรียบร้อยนะครับส่วนไอ้พวกธาตุนะครับธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ยมันจะต้องแยกตามธาตุนะ ตอนนี้สำหรับใครที่เล่นสายเดียวสายคือแบบมีสายธาตุสายเดียวอยู่เช่นผมเล่นสายไฟอยู่นะ เล่นสายไฟทำไมวะเดี๋ยวโดนช็อตตายหรอก <laughs> ก็แนะนำครับพวกธาตุน้ำ ต้านไฟต้านไม้อะครับต้านไฟต้านน้ำต้านไม้เนี่ยให้แยกเป็นทีละอันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้าครับเราต้องเล่น3สายนะ3ธาตุ3สาย3ธาตุนะครับ ไอตรงนี้นะครับ เจ้าโจมตีไฟไอเจ้าธาตุไฟของเราครับผมจะเปลี่ยนจากต้านน้ำกับต้านไฟออกครับแล้วก็เป็นต้านไม้แล้วกันนะเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนสู้กับธาตุที่เราสู้ตรงข้ามครับเช่นไม้ตีไฟ
ไม้ตีไฟแรงครับ
ครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นธาตุต้านไม้นะ นี่คือในอนาคตนะครับที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ แสดงว่าต้องย่อยทิ้งนะแต่ตอนนี้ก็คือแนะนำให้ทำไว้3ธาตุก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครมีแค่ธาตุเดียวนะ พอเริ่มธาตุที่2ครับธาตุที่2ที่ผมจะเล่นเป็นธาตุน้ำใช่ไหมนั่นแหละครับผมก็ค่อยเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำอ่ะจากธาตุไอโจมตีน้ำของผมใช่ไหมมันดับไฟได้นะมันตีไฟแรงก็คือเมื่อเราเล่นโจมตีน้ำนะเมื่อเราเล่นธาตุน้ำนะเราสู้กับเราตีไฟเราตีน้ำแหละเอ้ยเมื่อเราเล่นน้ำครับมันก็ตีไฟแรงใช่ไหม สิ่งเราต้องใช้ก็คือต้านน้ำเอ้ยต้านไฟนะครับนะมันต้องใช้ต้านกับธาตุตรงข้ามครับไอ้เจ้ารูนไอ้ส่วนตรงส่วนของส่วนอกนั้นเนี่ยที่มันเป็นต้านเนี่ย ส่วนที่เหลือก็ เราก็ใช้ตามที่เราชอบเลยครับนะก็จะมีเกราะนะครับมีโจมตีไฟโจมตีน้ำอะไรก็ใส่ไปทะลุเกราะครับโอเค โอเคครับ แล้วพอเราทำไอ้ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับได้แล้วนะ ก็จังหวะนั้นครับเราสามารถย่อยพวกธาตุน้ำธาตุไฟนี้คือถ้าเกิดว่าธาตุไอ้รูนพลังงานธาตุไฟธาตุน้ำเราเต็มแล้วใช่ไหมเราก็สามารถย่อยไอ้ธาตุของเราครับมาทำเป็นธาตุไม้ได้เลยคือมันจะเร็วมากทำให้เราสามารถสร้างอีกธาตุหนึ่งขึ้นมาได้โคตรเร็วทุกคน ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับนะที่ผมใช้แบบนี้เพราะว่าผมเน้นทะลุเกาะแล้วกันนะ ปัญญาธาตุรับรู้ก็ช่วยคูณ2เจ้า เส้นทางโชคชะตาแล้วก็เจ้าผ้าม่านพิสดารนะครับทำให้เรานั้นตีแรงคูณ2นั่นเองแต่ก็เสี่ยงกับดวงนะครับนะ 66% โคตรน้อยนะครับ เดี๋ยวก็แลกกับ 1,200 นะครับ 1,200 จริงๆตอนนี้ทะลุเกาะของผมครับอยู่ที่ประมาณ 5,500 นะทุกคน คือมัน อันนี้คือมันรวมกับอันนี้ยัง รวมกับ stack อยู่ใช่ไหม666เนี่ย 1,200 เนี่ยก็คือตอนนี้ออกบ่อยมากนะครับแต่ก่อนไม่ค่อยออกนะตอนนี้ออกบ่อยมากไม่รู้ทำไม ทะลุเกาะ 5,500 นี่คือพอใช้นะครับแต่ว่าไปดูที่ค่า crit damage พวกผมเนี่ย มันก็จะหายไปมากนะครับตอนนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็ เดี๋ยว คอนเทนต์หน้าก็น่าจะเป็น เกี่ยวกับอะไรอ่ะถ้าใครสนใจอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะอยู่ที่ว่าตัวเองจะทำตัวผมมันจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็คือรู้สึกว่ามันเกมนี้มันค่อนข้างน่าเบื่อมากแล้ว <laughs> อยากจะย้ายไปเกมอื่นจริงๆนะ แต่ก็ติดที่ว่าเล่นมาโคตรโหดแล้วอะโหดขนาดเนี้ย คือไม่ได้นะหนีไปไม่ได้นะ <laughs> เหนื่อยจัง เหนื่อยจังแต่ก็ต้องหาตังค์ใช้นะครับโอเค ก็ขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้ครับใครที่ยังดูอยู่ก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ก้าวต่อไปนะครับใช้ชีวิตมีความสุขนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสายยุนนารักครับผม บ๊ายบาย